สำหรับคนที่เกิดเป็นลูกหลานพญานาค คงสงสัยว่าพญานาคของเราที่เราเคารพบูชานั้น ควรบูชาแบบเจาะจงอย่างไรดีมีพญานาคประจำวันทั้งเจ็ดให้เราได้เจาะจงบูชามีวันใดบ้าง หนึ่ง พญาภุชงค์นาคราช พญานาคประจำตัวคนเกิดวันจันทร์ สอง พญาสุวรรณนาคราช พญานาคประจำตัวคนเกิดวันอังคาร สาม พญาศรีสุทโธนาคราช พญานาคประจำตัวคนเกิดวันพุธกลางวัน สี่ พญาศรีมุกดามหามุนีนีอุปานาคราช พญานาคประจำตัวคนเกิดวันพุธกลางคืน ห้า พญาศรีสัตตนาคราช พญานาคประจำตัวคนเกิดวันพฤหัสบดี หก พญาธนมูลนาคราช พญานาคประจำตัวคนเกิดวันศุกร์ เจ็ด พญามุจลินนาคราช พญานาคประจำตัวคนเกิดวันเสาร์ แปด พญาอนันตนาคราช พญานาคประจำตัวคนเกิดวันอาทิตย์